ยังไม่เคยเชื่อม MIG มาเลยใช่ไหมได้เดี๋ยวผมลองให้ดู ปกติเชื่อมอะไรกันอยู่ครับ ธูปธรรมดา ตัวนี้จะง่ายกว่าธูปเยอะนะครับ
มองไม่เห็นแล้วอ่ะ อย่างนี้ก็ได้
อ่าได้เหมือนกันครับ ได้ทุกท่าเลย แต่ขอที่ถนัด ได้ไหม อ่าคือมันจะสวยไม่สวยขึ้นกับมือพี่แล้ว โอเค อันนี้คุมความกว้างได้แล้ว หลักๆ แล้วมีประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวถ้าเกิดที่ใช้งานสักระยะหนึ่งแล้วลืม ก็โทรมาถามได้นะครับ มีทีมช่างคอยตอบให้อยู่ โอเคนะครับพี่ งั้นผมขออนุญาตกลับก่อนนะครับผม ขอบคุณมากนะพี่ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เรามีนัดไปส่งเครื่องข้างนอกกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะ เรามีส่งเครื่อง Max Mix สองสองห้า
ไปส่งแค่ใกล้ๆนี่เองนะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเนาะ
ไปเลยครับ
ไปกันเลย
ครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่หน้างานของลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ
จะมีลวดสองม้วนที่แถมเพิ่มค่ะ อันนี้จะเป็นลวดเหล็ก แล้วก็อันนี้จะเป็นถุงมือ ดิปเจล เจลจุ่มทำความสะอาดหัวเชื่อม ที่มันต้องใช้กับตัวเครื่องก็จะมีสายเชื่อม MIG สายเชื่อมไฟฟ้า เดี๋ยวตอนพี่ช่างเปิดเราก็จะเห็น
ยังไม่เคยเชื่อม MIG มาเลยใช่ไหมได้เดี๋ยวผมลองให้ดู ปกติเชื่อมอะไรกันอยู่ครับ ธูปธรรมดา ตัวนี้จะง่ายกว่าธูปเยอะนะครับ ตัดปลายลวดทิ้งครับ จากนั้นสอดลวดเข้าไป ดันออกมาให้โผล่หน้าตู้นะครับ หนึ่งถึงสอง นิ้ว จากนั้นกดแล้วก็ล็อกคืนเรียบร้อยใส่ลวดนะครับ โอเค ทีนี้การต่อสายหน้าตู้ ถ้าเกิดเราเชื่อมปลั๊กคอที่ต้องต่อแบบนี้เนี่ยต่อแบบนี้ใช้งานได้เลย หรืออีกแบบหนึ่งก็คือลวดเชื่อมใช้แก๊สทุกประเภท มันจะต้องต่อไขว้กัน สายกาวนะครับ จะย้ายลงขั้วลบแทน งวงช้างขึ้นบวกถูกต้อง ขั้นตอนต่อไปคือต้องถอดอะไหล่หัวเชื่อมออกก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องกดฝีลวดออก ในกรณีที่เราเชื่อมเราสามารถที่จะเอาหัวตัวนี้ลากติดกับชิ้นงานได้ หรือพี่จะลอยหัวก็ได้ ตัดปลายลวดให้มันอยู่ในระยะเชื่อมนะครับ ไม่เกินหนึ่งเซนนะ ครั้งแรกที่เราเชื่อมสมมตินี่ชิ้นงานนะ เราไม่ควรเอาไปจ่อชิ้นงานเรากดและให้ลวดมันวิ่งชนของมันเอง ถ้าเกิดว่าพี่เอาไปจ่อชิ้นงานรอเลยแล้วกดเชื่อมแบบนี้มันจะทำให้ปลายลวดพี่มัน spark ติด เวลาเชื่อมพี่อาจจะเฉียงหัวออกเลยพี่ก้มมองจากฝั่งถ้าเกิดพี่เชื่อมจากด้านหลังเนี้ยคือมันก็ได้เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าคือองศาในการมองตรงนี้มันไปบังหมดแล้วอะ มันเร็วกว่าธูปมากๆ เล็งกดลากเอาเลยพี่อาจจะต้องมีแปรงทั้งอันเพื่อเอาไว้ขัดทำความสะอาดนะครับลองเลยครับลองเลยพี่ใส่ถุงมือพี่เลยอยู่ในกล่องครับก็คือใช้สองมือประคองก่อนถ้าเริ่มคล่องเมื่อไหร่ก็ใช้มือเดียวทีนี้ไอ้มือซ้ายคือตัวรับน้ำหนักปืนเชื่อมนะครับถ้าเกิดพี่ลอยอย่างเงี้ยมือมันจะสั่นนะจับแล้วก็ลากเอานะครับจากได้เกล็ดพี่ก็ปั้นแนวเกล็ดเหมือนคล้ายๆธูปเลย อ่าได้เหมือนกันครับได้ทุกท่าเลยแต่ขอพี่ถนัด ได้ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
อ่าคือมันจะสวยไม่สวยขึ้นกับมือพี่แล้ว
ได้อย่างนี้อ่ะ
ได้ครับได้ทุกท่า ครับผมกึ่งกลางระหว่างชิ้นงาน โอเคปล่อยอีกจุดหนึ่ง กึ่งกลางระหว่างชิ้นงาน โอเค ได้ไหมครับได้นะผมว่านะสวยเลย อ่าสายหัวฟันปลาหรือเสี้ยวสังเกตนะถ้าเกิดกระแสเชื่อมมันมันได้หมายถึงว่าระยะหัวได้เสียงมันจะนิ่มอย่างนี้เลยแต่ถ้าเกิดพี่ยกหัวสูงเสียงมันจะเริ่มดับๆนะครับมันจะกระตุกนิดนึง โอเค โอเคอันนี้คุมความกว้างได้แล้วหลักๆแล้วมีประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวถ้าเกิดที่ใช้งานสักระยะหนึ่งแล้วลืมก็โทรมาถามได้นะครับมีทีมช่างคอยตอบให้อยู่โอเคนะครับพี่งั้นผมขออนุญาตกลับก่อนนะครับผมขอบคุณมากนะพี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปการส่งเครื่องของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเรามีไปส่งเครื่องที่ไหนนะครับฝากกดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์และบรรยากาศดีๆที่เรานำเสนอให้ในวันนี้นะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ